โอไฮโอโกไซมาสวัสดีตอนเช้านะคะ คือโอไฮโอนะคะ เจ็ดโมงเช้าค่ะ อากาศอยู่ที่ สิบเจ็ด องศานะคะ มาฟังเสียงนกร้องกันค่ะ ก่อนฝนจะตกนะคะ วันนี้ฝนจะตกนะคะ ช่วงเที่ยงเที่ยง ก็เลยออกมาถ่ายรูปให้ดู ต้นนี้เริ่มจะบานแล้วนะคะ นิดหน่อย ปีนี้ก็ดอกก็ประมาณนี้แหละค่ะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มธรรมดา สวยหอมดอกใหญ่มากนะคะ อยู่มานานแสนนานละ ต้นแรกหนูนี่แหละ นี่ค่ะ เก่าแก่ไม่อยากให้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็หาซื้อยากด้วย ชื่อ My Garden นะคะ ชื่อกุหลาบนะคะ สูงใหญ่นะคะ ถ้าไม่ตัดนุ่นเนี่ย เลยขอบเอ่อหน้าต่างขึ้นไปหนุนสามเมตรเลยแหละ ตัดทุกแกตัดแต่งกิ่งทุกปีนะคะ หนูจะไม่ให้สูงมาก นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ อยู่ตรงหน้าบ้านพอดี ลมเย็นสบายนะคะ สิบเจ็ด องศาค่ะ อันนี้บานแล้วนะคะ ที่แน่ๆดอกร่วงไวๆ บานเช้าแบบตอนเย็นก็เหมือนจะร่วงซะละ ไวมากนะคะ พูดง่ายๆยังไม่ได้ดูเลยร่วงแล้ว น้องคนงามค่ะ น้องคนงาม ช่อนี้บรรเจิดมากเลยค่ะ ดอกใหญ่ตรงกลางนะคะ สามหกเจ็ดดอกนะคะเนี่ย เจ็ดดอก อันนี้ล่ะ สามหกดอกนะคะ เข้าท่า เข้าท่า ปีนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ แต่ดอกแบบนี้นะคะ เวลานั่นหนักนะ เพราะว่ายิ่งถ้าฝนตกเนี่ยโดนน้ำฝนยิ่งหนักเข้าไปอีก น่าสงสารนะคะ ดอกมันจะหนักไง ช่อมันรับไม่ไหว เนี่ยค่ะ ปีนี้หนูกำลังคิดว่าจะเอาซุ้มมาปักให้ไหมเนาะ เอาซุ้มมาลงตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะวัด วัดจากนี่มานี่ เอาซุ้ม ไม่เอาใหญ่มากหรอก หน้ากว้างประมาณสัก ยี่สิบเซนหรือสิบห้าเซนก็ได้ อันนี้คิดไว้นะคะ อันนี้สีส้มค่ะ อยากได้นานละ โรบินนะคะ สีส้ม ของโรซ่านะคะ หนูว่าปลูกกุหลาบของอังกฤษไม่ค่อยรอดนะคะ ปีนี้เลยไม่ซื้อเลย เอาของญี่ปุ่นนี่แหละ สวยวันสวยคืนนะคะ เป็นดอกไม้ที่หนูหลงไหลมาก ชอบดอกชอบสีใบก็ชอบก้านด้วย ที่มันคือชอบหนูชอบก้านมันเนี่ย ก้านมันมีเสน่ห์ดี ก้านยาวออกมา อันนี้ส่วนตัวนะคะ ยูริออฟเดซี่นะคะ จะหาซื้อแบบนี้หลายปีแล้วไม่เคยเจอนะคะ หาดอกแบบเนี้ยไม่มี หนูก็เลยต้องปักกิ่งเองนะคะ อันนี้ก็กิ่งปักเองนะคะ ของปีที่แล้ว ได้มาต้นหนึ่ง กลัวมันจะตาย เดี๋ยวพาไปดูนอกสวนกันค่ะ พาเลทนะคะ น้องพาเลทคนงาม ทั้งนกธรรมดาทั้งกานะคะ กามันก็จะมาไล่นกตัวเล็กนี่แหละค่ะ สีชมพูสวยนะคะ ตรงนี้น่าจะหลายสี มีแดงชมพูขาวเหลืองนะ คิดว่านะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ากิ่งไหนเป็นอันไหนนะคะ เดี๋ยวรอให้ออกก่อน เนี่ยค่ะ ก็จะมีชมพู ครีม แดง ม่วง ม่วงปีนี้ก็ดกนะคะ ถือว่าดก กิ่งกระโดงก็ไวมากเนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห ทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะ เยอะจนตกใจอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่อันเลยอ่ะ อืม ไปกินอะไรมาไปโดนตัวไหนมาเนาะเนี่ย มันบังหนูก็เด็ดออก ปีนี้กิ่งตาบอดหนูไม่ค่อยได้เด็ดนะคะ อยู่แบบเงียบๆเลยค่ะเนี่ย นี่ประมาณคืบหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็ยาวขึ้นมานี่แล้วค่ะเนี่ย อันนี้มัดไว้นะคะ สีม่วง ไปนอกบ้านกันค่ะ เดี๋ยวมันจะยาวค่ะ มันจะยาว บานกันทุกต้นแล้วนะ ต้นละหน่อยสองหน่อย สีเหลืองนี้ทนนะคะ ทนจริงๆ สีชมพูไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ก็เริ่มร่วงทยอยร่วงนะคะ สีชมพู ไปค่ะ ไปนอกรั้วกัน มาถึงนอกรั้วแล้วนะคะ ปีที่แล้วหัวมุมนี้ต้นใหญ่มาก ปีนี้นางไม่มีนะคะ จะบอกว่าตายก็ยังไม่ตายนะคะ ยังอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่แข็งแรงค่ะ กิ่งไหนมันไม่แข็งแรงหนูก็ตัดทิ้งไป เอาเลื่อยตัดเลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่ มัน มันแข็ง กรรไกรตัดไม่เข้า เหลืออยู่ก้านนึงนี่นะคะ อันนี้นอกสวนนะคะ ดอกนี้ก้านจะยาว ส่วนต้นเนี้ย ต้นใหญ่ในดอกก้านจะสั้น สั้นก็คือเนี่ยค่ะ จากลำลำกิ่งของมันลำต้นของมันเนี่ยเนี่ย ประมาณคืบหนึ่งมันก็ดอก ประมาณคืบหนึ่งมันก็ดอก โอ้ เจ็บค่ะ ส่วนไอเนี้ย พาเลทนี่ย่านยาวค่ะ ไม้บรรทัดหนึ่งอะ ถึงจะติดดอก หรือไม่บางอันก็เลยไม้บรรทัดด้วยซ้ำ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นอกรั้วค่ะ อันนี้ขึ้นเองทุกปีนะคะ โคเรมาจิสึนะคะ ขึ้นเองทุกปี ปลูกทิ้งๆไว้นั่นแหละค่ะ อันนี้นอกรั้วของหนู อันนี้เม็ดมันร่วงมันก็เลยขึ้นนะคะ สีชมพูเนี่ย ข้างล่างบานเยอะค่ะ เนี่ยดูข้างบนนะคะ นี่สีครีมนะคะ ปีนี้ดอกเยอะเลย เลยสิบดอกมาแล้ว เพียยังไม่มานะคะ อันนี้เป็นดอกเล็กนะคะ นี่ ถ้าดูจากฝั่งนี้เต็มเลยค่ะเนี่ย เต็มเลยนะคะ ข้างล่างก็กำลังงามค่ะ ย้อยลงมาจะถึงพื้นละ จะปล่อยให้มันเลื้อยลงเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ตัด ตรงนี้ก็งามวันงามคืนนะคะ <laughs> เมื่อวันก่อนลมหักสีแดงค่ะ นี่ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ได้ ปีนี้สวยงามใหญ่แบบได้ซุ้มที่เหมาะมาก อู้ฟู่เลยนะคะ ปีนี้ ดอกเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ ตอนแรกๆเข้าบานนะดอกเล็กนิดนึงเนี่ย น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม เป็นช่อนะคะ จะไม่ดอกเดี่ยวนะ ช่อหนึ่งก็มีห้าหกดอก แปดดอกเก้าดอกนะคะ เนี่ย เป็นช่อเห็นไหม สวยนะคะใบก็งามเขียวเข้มนะคะ มาต่อไปก็มาทางนี้เลย สีเหลืองนี่ก็อยู่ทนนะคะ อันไหนมันหมดอายุแล้วหนูก็จะตัดออกนี่ค่ะ ถ้าฝนตกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เรียกอะไรมันไม่บานนั่นแหละค่ะ ฝนตกหรือไม่มีแดดมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าวันไหนมีแดดแดดอ่อนแดดแรง เอ้ยแดดแรงนะคะ มันจะบานนะคะ ใบมันก็สวยน่ารัก นี่ค่ะ อันนี้ถั่วฝักยาวนะคะ หน้าร้อนหนูจะลงถั่วฝักยาวทุกปีนะคะ ก็เลยไม่ปลูกกุหลาบเลยฝั่งนี้ จะเอาไว้ปลูกถั่วกินนะคะ นี่ด้านหลังฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ บางทีมองข้างหน้าไม่เห็นจะมามองข้างหลังว่า กิ่งกระโดงมีหรือยัง อันนี้ดอกบานเยอะอยู่นะคะ ค็อกเทลค่ะ ค็อกเทล โอ้ มาแล้วค่ะ เห็นแดงๆแล้วด้านล่างน่ะ เห็นแบบนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ โอกาสรอด อันนี้ไว้นะคะ ไว้เอเด้งนะคะ ไว้เอเด้ง พันเดียวกับตรงกำแพงนั่นแหละ แต่สีขาว ไว้เอเด้ง อันนี้ดอกไม่ใหญ่มากนะคะ ไฮโยกันไซมาส อันนี้น่าจะเป็นน้องใหม่นะ ซื้อจนอันไหนใหม่อันไหนเก่าจำไม่ได้นะคะ <laughs> จำไม่ได้ว่า อันไหนลงใหม่ลงเก่า อันไหนมาก่อนมาแก่ เลนี่บลูนะคะ ซื้อปีที่แล้วนะ เริ่มเห็นสีแล้วค่ะ อันนี้กิ่งเก่าตัดทิ้งหมดแล้วนะคะ ไม่มีนึกว่าจะตาย แตกมาให้เนี่ย ก่อนมันอยู่ตรงเนี้ย ขึ้นส้มเป็นสีชมพูนะคะ มันตายมันไม่มีเนี่ยนะ นึกว่าจะขุดทิ้งละ มันโผล่มาให้ เอ้า น้องเหลืองค่ะ ปีนี้ขอกิ่งกระโดงหน่อยเถอะ ยังไม่ร่วงนะคะ เด็ดทิ้งประมาณดอกสองดอกนั่นแหละค่ะ ที่มันดอกก่อนเพื่อนนะคะ นอกนั้นก็ยังไม่ได้ทิ้งนะคะ บานทนค่ะ แนะนำเลยนะ ปีนี้สีแดงในซุ้มนี้ขึ้นเต็มเลยนะคะ ขึ้นไปกลางซุ้มแล้วกำลังดีนะคะ ถ้าอีกฝั่งนึงขึ้นมาเต็มนี่โห แต่ต้องหากุหลาบที่มันแบบบานพร้อมๆกันนะคะ มันถึงจะงาม บานพร้อมๆกัน ต้องเอาสายพันธุ์ที่บานพร้อมกันน่ะ ใกล้เคียงกันน่ะ อันนี้มันบานช้า ช้ากว่าเขาเพื่อนนะคะ น้องใหม่ค่ะ <laughs> ไม่รู้จักชื่อนะคะ แดงเข้มมาก อันนี้ข้างในสวนนะคะ งามทุกต้นนะคะ โอเค อันนี้ดอกลายๆนะคะ เพิ่งจะแย้มมาหน่อย อันนี้กุหลาบสีแดงดอกใหญ่นะคะ ปีนี้อากาศดีค่ะ ไม่ร้อน ปกติน่ะ เดือนห้านะคะ ช่วงนี้มันจะต้องบานเต็มบานเยอะมากนะคะ เนี่ยบานแค่สิบเปอร์เซ็นต์เอง อากาศคือมันไม่ร้อนนะคะ มันหนาว เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนอย่างเงี้ย มันก็เลยบานช้า ข้อดีก็คือ เราได้ดูกุหลาบนานนะคะ ถ้ามันร้อนเนี่ย มันแดดดีใช่ไหมคะ มันจะบานเร็วมาก กุหลาบมันก็จะหมดเร็ว อันนี้เราได้ดูนาน รับรองได้ว่าทั้งเดือนน่ะ ค่อยๆได้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ปีนี้ถือว่าดีค่ะ ค่อยๆได้ดูไป คือไม่ต้องรีบดูอ่ะ ปกตินี่ถ้ายี่สิบนี่ก็เริ่ม เอ่อ ยี่สิบนี่เริ่มบางต้นเนี่ยตัดแต่งกิ่งทิ้งแล้วนะคะ เดือนห้าวันที่ยี่สิบเนี่ย ต้องเริ่มตัดดอกทิ้งแล้ว เพราะว่าร่วง อันนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่ แปดที่เก้าแล้ว ยังเพิ่งจะแย้มใช่ไหมคะ อันนี้หนึ่งต้นนะคะ <laughs> สองต้นนะคะ ออกันอยู่แถวเนี้ย ถามว่าโอ๊ยทำไมเบียดกันจัง ห่างกันประมาณ ไม่ถึงไม้บรรทัดนะคะ บอกไว้ก่อนเลย <laughs> ปลูกไปนั่นนะคะ ไม่ได้กลัวมันจะเบียดเสียดกันมันจะโตนะ โตไม่กลัวหรอก อ่า กลัวแต่มันจะไม่โต ของโรซ่าหมดนะคะ แถวเนี้ยสองต้นนี้โรซ่าหมดเลย โรซ่าออเรนทิสนะคะ คนญี่ปุ่นของคิมโมราซังเขาเป็นคนปลูกเป็นคนสร้างนะคะ โรซ่า ประมาณนี้ค่ะ เจ็ดโมงเช้านะคะ สีเหลืองนั่นไม่หอมนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ มกรากลางเดือนนะคะ สวนก็อยู่ในสภาพที่เละตุ้มเป๊ะค่ะ ขุดดิน พรวนดิน ใส่ดิน ใส่ปุ๋ย เตรียมจะลงต้นใหม่นะคะ นี่แหละค่ะ สภาพ เก้า สิบ สิบเอ็ด ทั้งหมด สิบเอ็ด ต้นนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ เต็มค่ะพอดี เต็มพอดีนะคะวันนี้ ก็มาลุ้นว่าเดือนสี่เดือนห้าจะรอดไหม ถ้ารอดงามก็ปีนี้สีสุดเลยค่ะ